สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับผมนะหรือเพื่อนๆคุ้นชื่อในอีกชื่อหนึ่งก็คือเกม FIFA นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นเกมฟุตบอลนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับเกม FC Mobile นี่ก็ปกติจะเล่นได้แค่ใน พี ซี ใช่ไหมครับผมหรือในคอมนั่นเองนะผม มีชื่อว่า FC Online นะเปลี่ยนจาก FIFA นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาก็เปิดให้เล่นใน โทรศัพท์แล้วนะครับผม ก็เพื่อนๆสามารถโหลดได้ใน Google Play Store เลยนะครับผมพิมพ์เข้าไปครับว่า FC Mobile ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ไฟล์แอปของตัวนี้ก็ไม่ใหญ่นะผมรวมการอัปเดตอะไรแล้วก็ประมาณกิกกว่าๆนั่นนะผมนะ ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะผมผมเพิ่งโหลดมาเล่นได้วันเดียวเองนะผมตอนนี้เลเวลผมก็เลเวลสิบห้านะ เพิ่งสร้างทีมได้ วันเดียวเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เปิดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะผมนะโอ้โหประมาณเท่าไหร่ห้าหกเดือนได้มั้งนะผม ผมเพิ่งมาเล่นนะ <laughs> นะครับผม นี่คือทีมผมตอนนี้นะผมผมเล่นมาได้วันเดียวเองนะครับผม อ่ะนี่คือทีมผมตอนนี้เนาะ มูลค่าทีมผมก็ประมาณยี่สิบสี่ล้านนะผมนะ overrate ผมตอนนี้ก็แปดสิบหกนะครับผมก็มีไอคอนอยู่สี่ตัวนะผมก็จะมีบ๊อบบี้มัวนะผมอ่าโรธามาเทอุสไอคอนนะผมสตอยคอฟนะผมแล้วก็ เฟอร์นันโดตอเรสนะผมตัวนี้ซื้อมานะผมเฟอร์นันโดตอเรสไอคอนนะผมซื้อมา อันนี้ก็เปิดได้นะผมอีกสองตัวนี้ทำกิจกรรมมานะผม มาครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเสริมทัพก็แล้วกันเนาะอ่ามาเสริมทีมแล้วก็จะไปเล่นให้ดูสัก สองสาม เกมนะผม มาอันดับแรกผมจะเปิดแพ็คตัวนี้ก่อนนะผมนะนี่แพ็คที่ผม ยังไม่ได้เปิดเนาะเป็นแพ็คไอคอนนั่นเองนะผม อ่าเราจะเปิดดูนะผม ก็ไม่รู้ใช่ไอคอนหรือเปล่าก็น่าจะเป็นไอคอนนั่นแหละครับผม อ่ากดเปิดกันเลยนะผม ไอคอนไหม ไม่ใช่ครับผม โอ้เป็นปีนี้ปี เอ็ม แอล เอส นะผมถ้าเป็น L ไอคอนก็จะเป็นอ่ารูปไอคอนขึ้นมาแล้วนะผม ก็มันรวมได้ไอคอนด้วยนะผม ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับผม หรือว่าอยู่ที่การเรียนรู้นะผม ตอนนี้ผมมีเพชรแดงอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อยหกสิบ เพชรนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกิจกรรมในร้านค้านะผม ก็จะมีแพ็คอันนึงเนาะที่น่าสนใจมากนะผม มาที่ Top Event นะนี่นะครับผมแพ็คนี้นะก็จะมีโอกาสลุ้นอ่าไอคอนด้วยนะผมแล้วก็ เมสซี่ ปี เอ็ม แอล เอส นะผมนะก็ปีที่ผมเปิดเมื่อกี้นี่แหละครับผมนะ อ่านี่ ปี เอ็ม แอล เอส เนาะแล้วก็ไอคอนนะผม ไอคอนก็จะมีสตอยคอฟนะผม ปีนี้ก็ถือว่าโหดนะมาเทอุสนะผม ราคาประมาณเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าล้าน โอ้โห แพงนะ ตัวนี้เท่าไหร่ สตอยคอฟ ร้อยยี่สิบสองล้านโดยประมาณ แล้วก็เนสตา เนสตาแพงไหม ห้าสิบห้าล้าน อืม เดี๋ยวผมเอ่อจะซื้อสัก โอเคไม่ได้สักแพ็คเนี่ย โอเค ผมได้อีกสี่แพ็ค ห้าพันเพชรนะ ก็จะได้ลุ้น stack เก้าเจ็ดนี่ประมาณ อ่า เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดนี้สิบใบนะผม แล้วก็แปดเอ็ดถึงเก้าเจ็ดนี้ห้าใบนะครับผม คือผมจะลุ้นอ่ะ ก็แค่อ่าเจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดนะผม ขอ overrate เก้าสิบขึ้นนะ โอกาสได้ไอคอนสูงมากนะผม อ่า ส่วนหกห้าถึงเจ็ดสี่นี่อย่าไปหวังเลยนะผมนะ อ่า แล้วก็จะได้เหรียญ เอฟ ซี อีกหนึ่งแสนเนาะ ผมซื้อห้าแพ็คก็จะได้ห้าแสน เอฟ ซี เนาะ ห้าแสนเหรียญนั่นเองนะผม เอาไว้ไปซื้อนักเตะนั่นเอง มาครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเปิดกันเลยดีกว่านะผม ผมจะเปิดทั้งสี่แพ็คเลยนะ ไป โอเค เปิดกันเลยนะผม เปิดครับผม โหไม่วอล์กเลยเหรอ โอ้โห ไม่วอล์กเลยครับผมเพื่อนๆ โอ้ ไม่วอล์กเลยนะผม ไม่ออกเลย อ่ะ เอาแพ็คนี้ปิดท้ายกันแล้วกัน แพ็คนี้จะออกไหม วอล์กสักหน่อยไหม ปึ๊บ ยังไง โอ้โห ไม่วอล์กอะไรเลย แต่ได้ตัวนี้นะผม ตัวนี้มันขายไม่ได้นี่ประเด็นนะผม เนี่ยเป็นนักเตะถูกแบ็คลิสต์ไว้นะผม มันขายไม่ได้นะผม โอเค ก็รับกิจกรรมมาเป็นมึงนะ อันนี้ก็โอเครับ เป็นแต้มประจำวันนั่นเอง โอเค quest ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม มาครับผม เราไปดูตลาดกันบ้างนะผมว่าผมได้อะไรมาบ้างนะเมื่อกี้นี้นะผม ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เจ็ดล้านนะผมนะ ก็เดี๋ยวผมขายนักเตะที่ผมได้มาเมื่อกี้ก่อนนะ โอเค ประมาณนี้นะผม มาขายคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม ได้ตังค์มาประมาณล้านเก้าลง นี่ครับผม นี่คือวิธีหาตังค์ของผมนะ อ่ะ ก็จะได้มาเก้าล้านนะ เดี๋ยวเก้าล้านผมจะหานักเตะที่มาเสริมกองหน้าของผมแทนอ่า ตัวนี้นะผม นี่แทนอีโบวิเซ่นะผมนะ คือผมอยากเล่นไอคอนนั่นเองนะผม คือผมมีตอเรสหนึ่งตัวแล้วนะผม เดี๋ยวผมไปกดค้นหาก่อนนะ แล้วกดมาที่โปรแกรมนะผม เลือกปีไอคอนเนาะ อ่า ปีนักเตะก็จะมีเยอะนะผม เดี๋ยวขอใช้ไอคอนเนาะ ไอคอนอ่า โอ้โห โรธามาติอุสปีนี้ก็ stat เก้าสิบเจ็ดเลยเหรอถือว่าสูงนะ โอเค วันนี้แพงๆนั่นเลย เราเลื่อนมาดูด้านล่างดีกว่านะผม อืมมีอะไรที่ราคาถึงไหม ฟานบัสเทนเหรอ ตัวสูงนะแต่ว่าช้านะครับผม เนี่ยฝีเท้าเจ็ดสิบเก้าเองแต่ว่าการยิงอะไรคมอยู่นะผม อืม ลาอูไหม อืมลาอูก็ใช้ได้นะผม skill ก็ โอเค skill ถ้า skill สี่ดาวนะผม หรือเจ้าอิริกคันโตนาดีนะผม คันโตนาก็ความเร็วไม่เท่าไหร่ อืมโอเค ดอกิสสิบสองล้านดอกิส ไม่ถึง โอเคเดี๋ยวผมจะเอาอิริกคันโตนาก็แล้วกันนะครับผมหรือเจ้าอาราอู ลาอู ที่เล็งๆไว้มีลาอูกับอิริกคันโตนานี่นะผมนะ อิริกคันโตนาก็ดีนะผม ส่งบอลก็ อืมอิริกคันโตนาน่าจะดีกว่าลาอูเนาะในเรื่อง stat นะผมแต่ว่าความเร็วช้ากว่า เจ้าบูตากินโยดี อืมบูตากินโย อืมใช้ได้นะ โอ้ถ้า skill สามดาวไม่เอาไม่เอา อันนี้เท่าไหร่อ่ะห้าดาวโอ้โหอิริกคันโตนาเลย เลือกได้แล้วนะผม แปดล้าน โอเคจัดมา โอ้โหเหลือตังค์อยู่แปดแสนเลยนะผม ทีนี้ก็มาที่คำสั่งของฉันตรงนี้นะก็รอนะผม รอเขาขายให้นะ นี่ขายมาหรือยัง อ่ะขายมาแล้วนะผมโอเคกดรับมาเลยนะผม นี่อิริกคันโตนานะผม มาครับผมไอคอนตัวที่ห้าของทีมผมนะครับผม นะ อ่าโอเคทีมก็หน้าตาประมาณนี้นะผม อืมตอนนี้ก็ขาดแบ็กซ้ายนะที่เป็น stat ยังน้อยอยู่แล้วก็ปีกนะผมปีกขวานะ โอเค ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเราไป เล่นสักหน่อยก็แล้วกันนะผม มาเสริมทัพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นสักหน่อยดีกว่านะผม คู่แข่งดิวิชั่นนะผม อ่ะหมดตัวต่อตัวนะผม แรงก็ยังไม่สูงเลยนะผม ไปกดสุ่มไปเลย หาห้องเราเกมนี้ใช้เน็ตนะครับผมนะ <laughs> ถ้าไม่ใช้เน็ตเล่นไม่ได้นะครับผมเกมนี้นะ FC mobile นะผม มาครับผมเจอห้องแล้วนะ โอ้โหก็ อืมแปดสองแปดสองแปดสองหมดแล้วนะทีมเขาน่าจะโอเคอยู่นะผม เจอกับคุณ ไอ วาย สาม อี นะผมนะ ชื่ออะไรทักอย่างนี่นะผมนะ อ่านี่คือทีมผมนะโอเคอีริคคันโตนานะผมสองตัวกับ ฟ r นันโดตอเรสนะผม โอ้ฝั่งเขาก็ฟ r นันโดตอเรสเหมือนกันนะผม ไอคอนนะผม stat แปดเก้านะตัวนั้นซื้อในราคาสิบห้าบาทนะผมนะ อยู่ในร้านค้านะผม ซื้อแพ็คสิบห้าบาทนะผม โคตรคุ้มนะได้ตอเรสมาเล่นนะผมแต่ว่าขายไม่ได้นะ โอ้โอ้โหโดนเกี่ยว ไปไหนนะโดนเบียดดิ สตอเอ้าโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปวิ่ง เล็กซันโด ไม่ได้ไม่ได้เบียดเบียดโอ้โห เจอคนนะเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกันนะผม เขาก็เล่นเป็นเหมือนกันนะวิ่งไล่ไปดิ ส่งบอลไม่เอาได้อยู่ หมุนตัวไปหนึ่งทีฟึบอุ้ยโอ้โห โดดคุบ โอ้โหไม่ไหวแล้วไปมาครับผม โอ้โหกระโดดคุบกบเลยเมื่อกี้นี้นะผม ไปแล้วบ๊อบบี้มัว ไปตอเลส ผม จะให้ตอเลส ยิงเรียบร้อยครับผมรูท่ามาเทอุสนะผมไอคอนนะ หาช่องดีนะผมปีนี้นะ ก็ได้มาจากกิจกรรมนะผมแต่ใครยังไม่รู้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันนะผม เดี๋ยวผมพาไปทำเนาะกิจกรรม นี่โรท่ามาเทอุสยิงเข้าไปดินะผม เฮ้ยไม่ได้ ไปตอเลส แทงให้ตอเลสวิ่งเรียบร้อย ยิง โอ้โหกดชิป ข้ามคานไปดิ <laughs> เมื่อกี้กะว่าจะชิปเบาๆนะผมแต่ว่ามันแรงเกินนะผม โอเค ตัวนี้เบียดไม่เข้านะ ไปไหนแล้วนี่ไงโรธามาเทอุส ไปแล้วอิริคันโตนา skill โอ้โหเป็น skill ชิปบอลนะ <laughs> โอเค โอเค มามา บอบบี้มัวไอคอน โดน เหลี่ยมนิดนึง ไปตอเลสวิ่ง หมุนตัว ฟึบ โอเค ยิง เรียบร้อย สวยงามนะผม สองศูนย์ นะ ผมบอกเลยว่า อ่า ตอเลส ปีไอคอนนะผม ตัวนี้นะผมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ค่อนข้างดีนะผม สำหรับใครที่ ยังไม่เคยเล่น FC mobile ลองโหลดมาเล่นดูนะผม สนุกดีนะผม สำหรับมือใหม่นะ เก็บตังค์นะผม เก็บตังค์ก็ไม่ยากนะผม เพียงแค่ คือมือใหม่อ่ะ เขาจะแจกแพ็คเต็มเลยนะผมนะ เป็นแพ็ค บางครั้งก็เพื่อนๆอาจจะดวงดีเปิดได้ไอคอนเหมือนกับผมก็ได้นะ ผมก็เปิดได้บ๊อบบี้มัวนะครับผม ไม่เข้า โยนมาชิปเบาๆ ตอเลสโมง เรียบร้อย สามศูนย์ คือตอเลสมันหาช่องดีมากนะครับผม ตอเลสไอคอนนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้บวกเลย ก็เลยยังเป็นเพชรขาวอยู่นะผม การจะบวกได้ต้องหา ตัวเดียวกันมาบวกนะผม คือเพิ่ม ก็คือผมต้องซื้อตัว ตอเลสไอคอนมาอีกนะผม ประเด็นก็คือตัว ตอเลสไอคอนนี้ก็ตัวละห้าล้านไง กว่าจะเก็บตังค์ได้ตั้งห้าล้านนะผม คือการเปิดแพ็ค หรือไม่ก็ไปแลกเปลี่ยน เอาตัวนักเตะที่ได้แพงๆไปขายนะผม ไปมาครับผม อืม โอ้โห หลบได้ ไป อิริคันโตนา อิริคันโตนา แทง ให้มิเกล ชิปขึ้นมา ตอเลส ไม่เข้า โอ้โห โมงไปจังหวะนี้ สตอยคอฟ โอ้โห โดนเบียด โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวฟาว เดี๋ยวฟาว หุยหุยหุย จะโดนแล้ว จะโดนแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไปไหน นี่ไง สกัดบอลออกไปก่อนนะผม เอ้า โอ้โห โอเค โหมดที่ผมเล่นอยู่นี้ก็เป็นโหมด อ่า ที่แบบเหมือนคล้ายๆกับจัดอันดับนั่นแหละครับผมนะ คือเป็นการเจอกับคนเลยนะผม มาเล่นแรกๆก็อาจจะเจอกับ อ่า คนไม่เก่งมากหรอก แต่ว่าเจอแรงสูงๆก็ธรรมดาผม อีริคคันโตนา ยิง ปิ้ว เรียบร้อย <laughs> ใช้ได้อยู่นะผมนะ อีริคคันโตนานะผม โอ้โห ศูนย์หน้าของเราตัวใหม่นะผม สกิลห้าดาวนะผม เรียบร้อยเข้าประตูไปนะผม ผมชอบสกิลตอเรสมากกว่าเนาะ อ่า ในการหมุนตัวนะผม คือ skill chip นี่มันทำให้แบบ ถูกแย่งบอลได้ง่ายนะพูดง่ายๆนะ เอ้า เนี่ยหมุนตัวเห็นไหมสามารถหลบได้นะผม ยิง โอ้โห โมงเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยนะผม มิเกลมิเลโน่นะผม ตัวนี้ได้มาฟรีๆนะผม แต่ว่าเอาไปขายไม่ได้นะ <laughs> มันเป็นนักเตะที่แบบถูกแบล็คลิสต์ไว้นะครับผมนะ เออ โมงเข้าไปนะผม โอเค ประมาณนี้นะผม ไปไหน โดนเบียด อีริกคันโตนา ไปแล้ว อีริกคันโตนา ดูความเร็วหน่อย อีริกคันโตนา ไปแล้วผมวิ่งแล้ว โอ้โห โอ้ไม่กล้าแทงกันต่อเลสกลัวล้ำหน้า ยิง โอ้โห คุ้มแล้วนะผมกับ อ่า ตังแปดล้านนะผมไปซื้อมานะผม อีริกคันโตนา คุ้มนะผม เล่นดีมากเลยนะผม เอามาเล่นคู่กับตอเรสนะ แต่ว่าต้องอยู่ศูนย์หน้าฝั่งขวานะ ตอเรสอยู่ฝั่งซ้ายนะผม คือจะเข้าทางมากนะผม นำไปหกศูนย์แล้วนะผม หมุนตัวไปดิ หมุนตัวอีก โอ้โห เรียบร้อยหลุดสองนะผม ยิงตอเรส โดนเซฟ เปิดมุมมานะผม โอ้โห หมดเวลาพอดี โอเค ชนะที่ หกศูนย์ นะผม เดี๋ยวเล่นอีกสักเกมก็แล้วกันนะครับผม เป็นเกมที่แบบเอ่อไม่ต้องเติมก็เทพได้นะผมสำหรับเกมนี้นะ FC mobile นะผม ขาดแต้มอีกนิดนึงก็จะขึ้น Silver แล้วนะผม อ่ะ เล่นอีกสักเกมก็แล้วกันนะผม หาห้องนะ เกมนี้ไฟล์ไม่เยอะนะผม คนที่แบบมีพื้นที่โทรศัพท์น้อยๆก็เล่นได้นะผม ไม่ใช้สเปคเครื่องด้วยนะผม โอ้โห หลังกองหลังเขาค่อนข้างแน่นนะ แปดสิบสี่ เลย อืม ฝั่งผมนะ มาดูฝั่งเขาดิ โอเค โอ้โห ฝั่งเขาก็ โอ้ โอเคแล้วนะฝั่งเขานะผมกองหลังนะถือว่าน่าจะเจาะยากอยู่นะผม หมุนตัวไปโอ้โหเล่น skill ไปหน่อย ส่งมา โลธามาเทอุสหลุดแล้ว ในตัวนี้ก็ได้มิเกล ยิงด้วยซ้ายโดนติดเซฟ ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ยิงเบาไปหน่อย เอาติดประตูออกล่ะได้ดิ เปิดมุมเข้ามา โมงเข้าไป โอ้โหไม่ได้ละ ให้อเล็กซานโดนะครับผม ไปสตอยคอฟ วิ่งสตอยคอฟวิ่งวิ่ง โยนบอลเข้ามา ยิงโอ้โหไม่ได้ไม่ถึง เป็นเกมที่แบบคิดถึงมากอะตอนนี้ เกม FC mobile นี้เอ่อ คิดถึงสมัยที่ผมเอ่อเล่นร้านเกมอะตั้งแต่ ฟีฟ่า สามอะ <laughs> ฟีฟ่าออนไลน์สามอะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหก ปีแล้วมั้งครับผมที่ผมเล่นในคอมอะนะฟีฟ่าออนไลน์สามอะ เออ คิดถึงวันวานเนาะช่วงนั้นเนาะฟีฟ่าออนไลน์สามนะผมที่แบบ meta แบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกเอ่อทำ skill เหมือนเลี้ยงบอลอะ โหล็อกบอลล็อกบอลล็อกบอลประจำเลยชื่อท่าอะไรผมก็ลืมนะผมไม่ได้เล่นนานนะ ใน พี ซี นะผมหรือในคอมนั่นเอง โหตั้งห้าหกปีนะ นั้นเนาะตั้งแต่ฟีฟ่าสามยังมีอยู่อะ ตอนนี้ก็น่าจะ เป็นฟีฟ่า เอฟ ซี แล้วก็เป็น FC ออนไลน์เท่าปัจจุบันนะผม ไม่ถึง โอเค โอ้เฮอร์นันเดสปีนี้ด้วยนะผมปีเอ่อเป็นสีทองอ่ะเมื่อกี้นะผม มัทธิอุสไม่โดน โดนติดบล็อกนะผม ไปเฮอร์นันเดส ตอกส้นมายิงแปะซ้ายเรียบร้อย มิเกลเมเรโน่นะผม ตัวนี้ก็ stat ค่อนข้างดีนะผมสูงร่างใหญ่นะผม เนี่ยตอกส้นหนีมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะผมเรียบร้อยนะผม ก็เพื่อนๆลองโหลดมาเล่นกันดูนะผม FC mobile นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะผม ชิปบอลไปแล้วนะผม ชิปบอลไปอีก แทงสตอยคอป โยนบอล โอ้โหล้ำหน้า อะไรอ่ะ โอ้โหล้ำไปนิดเดียวเอง ได้ไงคาบเส้นแดงอ่ะนิดเดียวเองกับเส้นน้ำเงินอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ยากเนาะช่วงนี้เพราะว่าแรงค์ผมก็ยังไม่ได้สูงมากเนาะก็เพิ่งมาเล่นนะผมเล่นได้วันเดียวเองนะ <laughs> มาครับผม ไปตอเลสวิ่งไม่ทันละ เตะออก เน็ตเขาเสถียรนะเพราะว่าเน็ตเขาก็สี่ขีด อีริคคันโตนา คีบบอล ปึ๊บเรียบร้อย อีริคคันโตนาเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้ยังไม่แตะวิ่งนะผมเพราะว่ารอจังหวะให้เขาขยับเข้ามานิดนึงผมก็จะได้ชิปบอลข้ามหัวเขาไปไงถ้าผมชิปบอลเลยเนี่ยมันจะไม่ข้ามหัวเขานะเนี่ยต้องรอให้เขาเข้ามาแบบนี้แล้วก็ชิปบอลเห็นไหมมันจะข้ามหัวพอดีนะผม แล้วก็แตะเบาๆนะผมเข้าไปเลยนะผม ปึ๊บโอเค เออผมลืมปลุกพลังเลยอ่ะอีริคคันโตนาว่ายุทำไมมันช้านะ เดี๋ยวเราออกเกมเดี๋ยวออกตอนนี้ก่อนนะผม โอ้โหดูดิอีริคคันโตนาเบียดสบายอ่ะ บาดกล้องหลังเขาแน่นนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมอีริคคันโตนา นี่ตัวละแปดล้านใช้ได้เลยนะผมนะ ดูดิเห็นไหม คือแบบกองหลังเบียดไม่เข้าอ่ะตามก็ไม่ทันนะผม อีริคคันโตนานะผมยิงด้วยซ้ายนะผมเรียบร้อย สี่ศูนย์นะ ไปเฟอร์นันโดตอเรส แย่งบอล โอ้โหอุ้ยฟาวไม่เป็นไร ไปแล้วมิเกลไปสตอยคอฟวิ่งสตอยคอฟสตอยคอฟสตอยคอฟม้วนกลับ อุ้ย ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับผมนะอุ้ยโอ้โหก็จะม้วนมาให้ได้ทางสักหน่อยนะผม อุ้ยสวยแล้วกองหน้ากองหลังขึ้น โอ้โหบุกมาห้าตัว ปิดหลังไว้ก่อนปิดหลังไว้ก่อน โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ ไปวิ่ง ตอเลสวิ่ง ไปตอเลส ยิงตอเลสเรียบร้อย ศูนย์หน้าที่สมดุลที่สุดนะผม สำหรับคนงบน้อยนะผม ตอเลสกับอีริคคันโตนานะผมถ้าเทียบสองตัวนี้ไม่เกิน สิบห้า เอ็ม ด้วยซ้ำนะผม คือเกมนี้ก็สามารถหาเงินง่ายนะผมในการซื้อนักเตะนะก็เปิดแพ็คไปขายนะผมแต่ว่าต้องเปิดแพ็คให้ได้นักเตะที่แบบไม่ถูกแบ็คลิสต์นะ ถ้าเปิดแพ็คที่นักเตะถูกแบ็คลิสต์ก็ไม่สามารถขายได้นะครับผม ไม่ล้ำนะไม่ล้ำนะ ไม่ล้ำนะเรียบร้อยไม่ล้ำนะ หาช่องดีมากนะผมตอเลสไอคอนนะ ดูดิโอ้โหวิ่งฉีกขาดหมดเลย แล้วก็ยิงเข้าไป หกศูนย์ไปแล้วนะผม ไปดิตอเรส หมุนตัวไปหนึ่งทีเอาหมุนไม่ทันเอาได้อยู่ ยิงโอ้โห ไม่ให้ฟาวผมหน่อยเหรอ นี่เบียดกับมิเกลได้สบาย ในจังหวะนี้อีดิคันโตนาลองยิงไกลดู อุ้ยไม่ได้อืม โอเคชนะที่หกศูนย์นะผม อ่ะเล่นสักสองเกมนะผมประมาณนี้นะผม ก็สนุกดีนะผมนะเกมก็จบไปด้วยนะผม สรุปผลนะชนะหกศูนย์นะผม โอเคก็จะมี quest ขึ้นมาเนาะในการเราเล่นแต่ละโหมดนะผม นี่ได้แต้มมา นี่ถึง Silver สามแล้วนะผม ก็จะเจอคนโหดๆหน่อยนะผม ตอนนี้ top หนึ่งนะผมอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านถ้วยเนาะ ผมมีอยู่ตอนนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อย ถ้วยนะผม โอ้โหอีกนานนะกว่าจะไปถึง top หนึ่งเผลอๆ top หนึ่งนะ ทีมที่แบบค่อนข้างโหดแล้วนะผมดูดิ overrate เก้าสิบแปด overrate ร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้โหนี่ top top เลยนี่หว่า อันนี้ประวัติที่เล่นมานะผมนะ ก็ถ้วยบอกทีละสามหมื่นสามหมื่นนะผมประมาณนี้ มาโอเคก็เล่นประมาณนี้นะครับผม ของอนักเตะนะผม วิธีปลุกก็ คลิกที่ตัวละครแล้วก็การฝึกนะผม แล้วก็เลือกอัตโนมัตินะผมกดเลือกสูงสุดแบบนี้นะผมแล้วก็กดฝึกนะผม นี่ตันเวลห้าเนาะ นักเตะก็สามารถตีบวกได้นะผมอ่าตีบวกได้แต่ว่าอ่า ก็อย่างที่เห็นนะผมเห็นไหมไม่มีนักเตะที่สามารถใช้ได้นะผม การที่จะตีบวกนักเตะก็คืออ่าต้องมีนักเตะเหมือนกันนะผมอย่างเช่นผมจะตีบวกตอเรสไอคอนนะผมผมก็ต้องมีตอเรสไอคอนเหมือนกันมาตีบวกนั่นเองนะครับผม การตีบวกนี้ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าลำดับขั้นไปนะหรืออ่าในคอมก็จะเรียกว่าบวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะผม แรงคืออะไรนะผมอ่ะแรงก็ตรงนี้นะมันจะมีขั้นนะเห็นไหมขั้นขาวนะผม มันจะมีขั้นขาวขั้นเขียวนะผมแล้วก็จะมีขั้นอ่าสีฟ้านะผม สีฟ้าสีม่วงนะครับผมแล้วก็สีแดงแล้วก็ขั้นสูงสุดเลยสีทองนะผม แล้วก็สีทองดูดิดูเลเวลการฝึกนะผมตรงด้านขวาได้ไหม บวกอย่างละสามสิบนะผมตอนนี้ฝีฝีเท้าเก้าสิบสองบวกไปอีกสามสิบอ่ะ ดูความเร็วนะผม อย่างเช่นการยิง เก้าสิบสอง อ่ะ เก้าสิบสอง ก็บวกไปอีก สามสิบ อ่ะ เออ ประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นน่ะ โกงมากนะผม แต่ว่าดูดิราคา สุลต่านเท่านั้นแหละถึงจะซื้อได้นะผม <laughs> แพงเกินนะผม ครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับ อ่า FC Mobile นะผมนะ ก็เป็นการมาสร้างทีมนะผม เป็นคลิปแรกนะของผมนะในการเล่น FC Mobile นะผมก็คือมาสร้างทีมนั่นเองนะผม ก็นี่ผมได้ศูนย์หน้าอีริคคันโตนามานะผม ก็หลังจากที่ฝึกมาแล้วนะผม นี่ก็คือการอัพตัวเลเวลนั่นเองนะผมนะ การฝึกนะผม ก็จะเพิ่มอีกได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเป็นขั้นสีเขียวสีฟ้าตามที่ผมพูดไปนั่นแหละครับผมนะ เออถึงจะสามารถเพิ่มเลเวลได้อีกนะผม ก็ถือว่าใช้ได้นะอีริคคันโตนาเอาไปเล่นดูนะผมสองเกมนะ ยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสนะผมไอคอนเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองโหลดมาเล่นดูนะผม FC Mobile นะผมใช้พื้นที่ในโทรศัพท์ไม่เยอะนะผมแต่ว่าใช้เน็ตในการเล่นนะผม ใช้เน็ต Wi-Fi หรือเน็ตมือถือก็ได้นะครับผมนะ นี่ขนาดผมใช้เน็ตมือถือนะผมก็ไม่มีการกระตุกเลยนะครับผมนะ ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมนะผมอ่ะส่วนคลิปหน้าผมจะพามาหาไอคอนนะผมนะ ไอคอน สร้างทีมนั่นเองนะผมนี่นี่ไอคอนแบบนี้นะผมนะ นี่ไอคอนโปรไฟล์แบบนี้นะครับผมนี่เผื่อใครอยากหามาเสริมทัพนะผมโอ้มีเยอะเลยมีอองลีมีอะไรบ้างนะผมเต็มเยอะเลยนะผมเซนาดินซีดานนี้นะผมนะเดี๋ยวผมพามาหานะผมคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม